ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบกับผมมวลชนเตวิยะฝ่ายสื่อสารการตลาดนะครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องการถ่ายทอดประสบการณ์ของน้องๆที่เรียนได้เกียรตินิยมเหรียญทองนะครับ ซึ่งเป็นนักศึกษาที่เรียนดีนะครับ ครับ วันนี้ครับจะมาถึงคิวของสำนักวิชาท่องเที่ยว วันนี้เรามีแขกรับเชิญครับ คือนางสาวจารุณีสางเปียวนะครับ ซึ่งศึกษาอยู่ในหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตหลักสูตร สี่ ปี การจัดการการท่องเที่ยวของสำนักวิชาการท่องเที่ยว เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ว่าให้น้องมาถ่ายทอดประสบการณ์ ให้น้องมาคุยเรื่องกิจกรรมที่ได้ทำนะครับ ในช่วงเวลาในการเรียนนะครับ ครับผม ครับน้องหลินครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับน้องหลินครับ วันนี้ก็มาเป็นแขกรับเชิญของพี่มนชน พี่มนชนก็อยากจะถามในเรื่องต่างๆนะครับ อยากให้น้องถ่ายทอดประสบการณ์เนื่องจากว่าเป็นนักเรียนเหรียญทอง ซึ่งเป็นนักนักเรียนเออนักศึกษาที่เรียนดีนะครับแรกๆครับ อยากให้น้องแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจารุณีสางเปียวค่ะ ชื่อเล่นชื่อหลิงค่ะ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ มาจากสำนักวิชาการท่องเที่ยวสาขาการจัดการการท่องเที่ยวค่ะ มาจากโรงเรียนสารสาสน์ศึกษาค่ะ
ครับครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะพี่มนชนจะมาถามเพิ่มเติมนะครับ ตอนที่เรียนอยู่โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษา สหศาสตร์ศึกษาอยู่อยู่พะเยาหรือเปล่าครับ
อยู่เชียงรายค่ะ
เฮ้ยอยู่เชียงรายอยู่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 ตรงไหนครับสหศาสตร์อยู่ตรงไหนครับ
ตรงอำเภอเมืองใกล้ๆศาลากลางหลังใหม่ค่ะพี่
อ๋อใกล้ๆศาลากลางนะครับเรียนสหศาสตร์ศึกษาครับตอนนี้เรียนสายอะไรมาครับผม
ค่ะ สายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะ
สายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อ่ะพี่ถามนิดนึงเพราะว่าพอดีอันนี้เหมือนกับเปลี่ยนสายเลยเพราะสายท่องเที่ยวปกติทางเราจะได้รับนักศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาทางสายศิลป์หรือเป็นทางปวชสายท่องเที่ยวนะครับน้องน้องหลินมีแรงบันดาลใจอะไรครับในการที่จะมาเลือกทางด้านสายเนี่ยครับมันมันมันเหมือนเปลี่ยนสายเลยนะครับครับ
อืม ใช่ค่ะตอนแรกหนูชื่นชอบวิชาคณิตศาสตร์ค่ะหนูก็เลยเลือกเรียนวิชเลือกเลือกเรียนสายวิทย์คณิตในระดับชั้นมัธยมปลาย
ครับ ครับ ครับครับ ครับผม
แต่ว่าพอแบบเรียนไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกสนใจภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยอยากที่จะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติม
ครับ
แต่ว่าถ้าเรียนมนุษยศาสตร์มันก็จะยากเกินไปเพราะหนูไม่ได้มีพื้นฐานเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือตอนแรกเรียนคณิตศาสตร์อยู่คิดว่าเรียน
ค่ะ
ชอบและเรียนได้ดีก็เลยมาเรียนสายวิทย์คณิตนะครับแต่พอสักแป๊บหนึ่งอันนี้คือแรงบันดาลใจจากเรียนตอนเรียนมปลายใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษแล้วรู้สึกว่าภาษาอังกฤษนี่น่าน่าสนใจแล้วน่าสนใจกว่าทางคณิตศาสตร์ที่คิดว่าชอบแต่คราวนี้จะไปเรียนทางด้านมนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษเลยก็คิดว่ายากไปแหละครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ทางด้านทางสายภาษาอังกฤษทางท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าได้ใช้เยอะใช่ไหมครับเลยตัดสินใจมาทางท่องเที่ยว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับแสดงว่าแรงบันดาลใจก็เกิดจากภาษาอังกฤษนะครับคราวนี้มาเรียนทางสายท่องเที่ยวเนี่ยพี่บรรชนก็อยากจะถามในเรื่องของการเรียนในสาขานี้นะครับว่า
ค่ะ
พอเรียนมาสาขานี้แล้วเนี่ยตอนนี้ถึงอยู่ปีสองละ ภาพที่คิดไว้ว่าท่องเที่ยวหรือการใช้ภาษาแบบนี้ตอนที่อยู่ม
ค่ะ
หกภาพที่ตั้งไว้กับตอนนี้เรียนมาสองปีละรู้สึกว่าเป็นอย่างที่คิดไหมครับอืม
ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่าคือตรงกับที่ได้จินตนาการเอาไว้ว่าพอเรามาเรียนสายท่องเที่ยวมันน่าจะประมาณนี้นะครับวันนี้เนี่ยการเรียนนะครับก็อยากจะให้น้องถ่ายทอดให้กับน้องๆหรือท่านผู้ชมฟังว่าเวลาเตรียมตัวในการก่อนเรียนนะครับตอนเรียนแล้วก็ตอนก่อนสอบเนี่ยเอาตอนก่อนเรียนก่อนครับมีเทคนิคการเตรียมตัวยังไงครับในการเข้าเรียนอ่า
ค่ะ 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 ตอนก่อนเรียนหนูก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากค่ะพี่แต่ว่า
ครับ ครับ
เวลาที่เรียนหนูก็จะตั้งใจฟังอาจารย์ค่ะแล้วก็จดเลคเชอร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ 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 ครับแสดงว่าตอนที่เรียนเนี่ยสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
หนูตั้งใจตอนนั้นที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ได้สักอ่านก่อนก็ก็ไม่ได้อ่านก่อน
<laughs> ไม่ค่ะ
นะครับคือเทคนิคส่วนตัวของเราก็คือเราเข้าไปเรียนและตั้งใจในในชั้นเรียนให้ดีที่สุดคราวนี้ตอนตอนเรียนเนี่ยมันมีชีตมันมีสมุดมันมีหนังสือเนี่ยน้องจดไปในตัวเลคเชอร์หรือว่าจดไปในชีตไหมครับหรือว่าแยกออกมาจดต่างหากเวลาที่เราเรียนเทคนิคในการที่บันทึกเอาไว้เนี่ย
หนูจดเข้าไปในชีตในหนังสือเลยค่ะ
ครับ อืม
ว่าประเด็นไหนสำคัญมีอะไรยังไงเพิ่มเติมก็จดไปเลยค่ะ
ครับ ครับ อ๋อคือในในห้องเรียนเราก็จดไว้ในสิ่งที่อาจารย์เขาให้เลยใช่ไหมครับก็คือ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าชีตไม่ว่าหนังสือน้องจดเข้าไปในตัวนั้นเลยแล้วคราวนี้เนี่ยพอเวลาเข้าเรียนเนี่ยในรุ่นน้องนี่มีเยอะไหมครับหมายถึงว่ารุ่นรุ่นเดียวกันมีกี่คนครับที่ที่เรียนด้วยกันเนี่ยครับ
ค่ะ เออ section หนูมีสามสิบสองสามสิบสามคนค่ะ
ของ ครับ สามสองสามสามคนเรามีก๊วนประจำของเราไหมมีกลุ่มเพื่อนเราประจำไหม
อืม มีค่ะ
มีมีมีสักกี่คนเนี่ยครับเนี่ยก๊วนที่ไปด้วยกันตลอดเลยเรียนด้วยกันตลอดเลยจับกลุ่มกัน
แปดเก้าคนค่ะ
โอ้เยอะนะทำไมกลุ่มใหญ่จัง
ใช่ค่ะ
เออกลุ่มกลุ่มค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วแล้วเวลาเรียนเนี่ยเข้าไปเนี่ยทั้งแปดเก้าคนจะรวมกันอยู่กระจุกเดียวกันเลยไหมครับหรือยังไงครับ
ใช่ค่ะรวมกัน
อืม
นั่งแถวเดียวกันค่ะ
แถวเดียวกันอาอยากถามนั่งอยู่แถวไหนปกติเนี่ยเห็นบางคนก็นั่งกลางนั่งหลังนั่งหน้าของก๊วนของน้องเองเนี่ยที่จะเรียนด้วยกันเนี่ยจะจะนั่งอยู่ตรงจุดไหนครับ
ส่วนใหญ่ก็กลางกับหลังค่ะ
อืม อ่ากลางกับหลังอ่าอันนี้ก็คือสไตล์ว่าเรียนเรียนกลางกับหลังอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่นั่งหน้านะ
ไม่ค่ะ
เพราะพี่เห็นเด็กที่เรียนดีๆหลายคนนะเนาะเขาชอบเขาชอบนั่งหน้าเพราะจะสื่อได้ได้สื่อสารง่ายแต่สไตล์ของน้องเองก็คือไปกับกลุ่มเนี่ยเขาก็นั่งกลางกับหลัง
ใช่ ค่ะ
อ่าโอเคอันนี้อันนี้เป็นสไตล์ในการเข้าไปเรียนในรายวิชาต่างๆแล้วคราวนี้เนี่ยอ่าสมมติว่าตอนนี้เรียนละตั้งใจเรียนละนะครับตอนก่อนสอบเนี่ยในก๊วนเราเองในตัวของน้องน้องหลินเองเนี่ยมีการเตรียมตัวในการสอบอย่างไรครับเพื่อให้ได้คะแนนดีหรือว่าเทคนิคส่วนตัวเนี่ยที่ที่ในการเตรียมตัวที่จะสอบอะครับ
หนูก็จะมาอ่านเลคเชอร์ที่จดไว้ค่ะ
ครับอืม
แล้วก็เออนั่งแบบทบทวนว่าแบบอันไหนที่อาจารย์เน้น
ครับ ครับ
ก็จะอ่านเป็นพิเศษค่ะ
ครับแล้วเตรียมล่วงล่วงหน้านานไหมครับปกติเวลาที่เตรียมในการสอบแต่ละรายวิชาเนี่ย
ไม่นานค่ะ
ประมาณประมาณกี่วันครับปกติที่คำว่าไม่นานเนี่ยปกติประมาณสมมติว่าจะสอบจะสอบอีกประมาณสองอาทิตย์เนี่ยเราเราจะเตรียมตัวใน ในก่อนหน้า ประมาณกี่วัน อืม
ยังค่ะหนูแบบ ถ้าจะสอบพรุ่งนี้ก็คืนนี้
อ๋อก็คือเป็นคนที่เตรียมแบบใกล้ๆดีกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่า
อ่ะเพราะว่ารู้สึกว่ายังไงครับ
หนูเป็นคนแบบ ที่จริงตามเดิมแล้วแบบเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยค่ะชอบฟังชอบพูดมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืมชอบฟังชอบพูด
ใช่
เออ
ก็เลยแบบจะชอบแบบพูดให้คนอื่นฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นก็เหมือนกับติวเพื่อนๆสิครับอย่างนั้นใช่ไหม
แต่ถ้าตอนตอนที่อยู่มัธยมคือใช่ค่ะก็แบบจะมีเพื่อนที่แบบเราพูดให้ฟังประจำแต่พอมหาลัยก็
เออ เออ
ส่วนใหญ่จะแยกกันติวมากกว่าค่ะ
แยกกันติวหมายถึงว่าแตกกลุ่มย่อยไป
แบบติวหอใครหอมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยมีการรวมกลุ่มมาติวด้วยกัน
อ่า อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดถ้าน้องเรียนเนี่ยปกติเจ็ดแปดคนเนี่ยอ่า แยกกันติวอาจจะกลุ่มเล็กๆหรือแค่คนสองคนนี้หรือเปล่าครับอ๋อก็คือทั้งแปดคนเนี่ยสมมติว่าน้องมีกลุ่มแปดคนเวลาที่เทคนิคของน้องเองก็คืออาจจะกลุ่มเล็กๆสองสามคน
ค่ะ
จะจะประมาณนี้ขอใครหอมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่น้องเวลาที่น้องจะไปติวเพื่อนน้องน้องบอกว่าน้องอ่านหนังสือก่อน หนึ่งคืนหรือหนึ่งวันเนี่ย จะติวกันตอนนั้นเลยเหรอใช่ไหม
ค่ะส่วนใหญ่แทบจะไม่ได้ติวด้วยกันเลยค่ะเพราะแบบ
ครับ อืม
ไม่แบบส่วนใหญ่จะแบบแยกกันติวอะไรอย่างงี้ค่ะ
ครับอืมอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นลักษณะที่ที่น้องเตรียมตัวในการเข้าสอบใช่ไหมครับปกติให้จะจะเป็นสไตล์แบบนี้อ่า
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยพอเราพูดถึงในเรื่องของการการเตรียมแล้วเนี่ย การเรียน ทางด้านการท่องเที่ยวมาตอนนี้เรียนมาสองปีละนะครับมีรายวิชาเอกอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสนุกและเราประทับใจในการเรียนไหมครับตอนนี้อืม
ก็ เป็นการท่องเที่ยวพื้นฐานนะคะ
ท่องเที่ยวพื้นฐานอ่ะเป็นยังไงครับท่องเที่ยวพื้นฐานคือ
ใช่ค่ะ จะได้เรียนเกี่ยวกับ แบบ การท่องเที่ยวแบบพื้นฐานวิธีการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ประวัติความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ประเภทประเภทของการท่องเที่ยวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ หมายถึงว่าเรียนรู้ในเรื่องในวงการการท่องเที่ยวเนี่ย
ใช่ค่ะ
ในในพื้นฐานมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้เรียนตอนปีไหนครับ
ตอนปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง แล้วพอขึ้นปีสูงๆเนี่ยอย่างท่องเที่ยวเองเนี่ยเนื้อเนื้อหาปีท่องท่องเที่ยวของปีสูงๆจะเรียนเกี่ยวกับอะไรครับจะจะเจาะทางด้านไหนครับ
ก็เป็นการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะการวิเคราะห์ประประเมินอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อันนี้คือปีสูงๆไปคือคือเริ่มเริ่มปีสองก็จะเริ่มเจาะไปละเจาะในการท่องเที่ยวแต่ละแบบใช่ไหมครับคราวนี้ทางท่องเที่ยวแน่นอนเราว่าชื่อชื่อเหมือนกับเที่ยวเลยไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่
ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้เนี่ย
ค่ะ
อ่าได้ได้เข้าไปลงพื้นที่เนี่ยจากรายวิชาเนี่ยน้องได้ลงพื้นที่ยังไงบ้างครับอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าพอมาเรียนท่องเที่ยวแล้วเนี่ยคนก็จะคิดว่าต้องเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เลยแต่จริงๆแล้วมันคือมันคือการลงพื้นที่แบบไหนครับหรือไปศึกษายังไงเอ่ย
คือแบบการออกทริปแต่ละครั้งคือไม่ใช่ว่าแบบไปเที่ยวเลยค่ะคือแบบ
ไม่ใช่ไปเที่ยวเลย
ไม่ค่ะส่วนใหญ่ก็แบบไปศึกษาเหมือนไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะให้เราฝึกแบบนำเที่ยวฝึกพูดอะไรเงี้ยค่ะประวัติของสถานที่ต่าง
งั้น อ่าฮะ ครับ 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 แสดงว่าการที่ไปแต่ละครั้งที่ออกไป ปฏิบัติจริงกับอาจารย์เนี่ยมันไม่ใช่การไปเที่ยวเพื่อสนุกละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราทำอาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่ต้องรู้เนี่ยแต่ที่อาจารย์เขาถ่ายทอดมันเวลาลงไปในการนำเที่ยวเนี่ยอยากให้น้องเล่าประสบการณ์ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างหรือต้องรู้อะไรบ้างครับเวลาที่จะไปทริปทริปหนึ่งเนี่ยอ่า
ก็อาจารย์ก็จะให้หัวข้อสถานที่มาค่ะเราก็ต้องไปเตรียมว่าเออมันมีประวัติความเป็นมายังไงมีไฮไลท์มีจุดสำคัญยังไง
ครับ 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 อ๋อ อ๋อต้องคือต้องไปรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราจะไปนะไปเที่ยวเนี่ยประวัติศาสตร์เป็นยังไง
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็จุดจุดที่สำคัญใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วมีอะไรอีกไหมครับพอพอพอรู้อย่างนี้เบื้องต้นแล้วเนี่ยอ่า
จากนั้นเราก็ต้องฝึกพูดค่ะเพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่าอาจารย์จะให้เราพูดให้เพื่อนๆฟังอะไรค่ะแล้วก็มีการแบบ
ฝึกพูด อืม ครับ
คุมเพื่อนๆแบบแบ่งกันคุมกลุ่มละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปรียบเสมือนเราเป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าคือ เพื่อนๆเหมือนกับนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
เราก็ไปคุมเพื่อนๆเพื่อที่จะแนะนำหรือว่าทำตามหลักการที่เราได้เรียนมาคราวนี้พี่อยากถามหน่อยย้อนกลับไปที่ที่ตอนม
ใช่ค่ะ ค่ะ
หก น้องหลินท่องเที่ยวเนี่ยแน่นอนละเห็นว่าต้องต้องคุยเยอะต้องพูดเยอะ
ค่ะ
ปกติเป็นคนที่พูดชอบพูดไหมครับตอนตอนตอนมัธยมเนี่ย
ชอบค่ะชอบพูดค่ะ
ชอบอืม แสดงว่าตัวตัวพื้นฐานเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเป็นคนชอบชอบพูดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
พอมานี้ก็รู้สึกว่า ตอนนี้มันถูกทางไหมครับรู้สึกว่าได้ได้ใช้การพูดเยอะไหม
ได้ใช้เยอะมากเลยค่ะ
ครับมากเลยใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็อย่างภาษาอังกฤษได้ใช้เยอะไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ได้ใช้เยอะค่ะ
ครับเห็นว่าท่องเที่ยวมีการเรียนภาษาอังกฤษค่อนข้างเข้มข้นกว่าปกติเพราะเห็นว่าหลายๆวิชาพื้นฐานเนี่ยพี่เห็นหลักสูตรเนี่ยมีหกตัวละสำหรับในหลายวิชาส่วนท่องเที่ยวเองมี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 เสริมเข้าไปไหมครับสำหรับภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเลยจะมีหกตัวค่ะพี่ค่ะแล้วก็ในรายวิชาอื่นๆก็อาจารย์ก็อาจจะมีแทรกมาบ้างค่ะ
หกตัวครับผมอ่า ครับ หมายถึงว่าหลายๆวิชาที่เกี่ยวกับวิชาหลักของการท่องเที่ยวเนี่ยภาษาอังกฤษเฉพาะทางต่างๆเนี่ยจะถูกแทรกไปในรายวิชาที่เราเรียนใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้กลับมาที่ตัวการออกไปไปอะไรนำเที่ยวใช่ไหมครับในสถานที่ต่างๆอ่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องเรียนมาสองปีเนี่ยได้ออกไปสักกี่ครั้งนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ สองครั้งค่ะ
สองครั้งอ่าอยากให้เล่าว่าไปไปไปที่ไหนมาบ้างครับไปฝึกประสบการณ์ที่ไหนมาบ้างเอ่ย
ครั้งแรกไปที่โรงแรมเลอเมริเดียนค่ะ
เลอเมริเดียนอ๋อก็ใกล้ๆตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ่ามีโจทย์ยังไงครับจอยอยากจะถามโจทย์โจทย์ที่เกิดขึ้นคือ
ก็ อาจารย์ให้แบบไปดูว่าแบบพี่ๆเขาทำงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีมีรุ่นพี่อยู่นั้นแล้วอ่า
เป็นพี่ๆแบบพนักงานค่ะ
ครับครับอืม
ว่าเขาทำงานกันยังไงการเสิร์ฟอาหารการ
ครับ ครับ
ใช้ช้อนใช้ส้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ อืมครับที่โรงแรม
มารยาทบนโต๊ะอาหารค่ะ
อ่า อ่ะอันนั้นไปลงไปศึกษานานไหมครับไปไปดูไปไปนานไหมครับตรงนั้น
ไปแค่วันเดียวค่ะ
อ๋อไปแค่วันเดียวแล้วก็ต่อไปนะครับได้ได้ไปไหนบ้างครับ
ค่ะ แล้วก็ครั้งที่สองก็คือไปทริปค่ะเก็บเส้นทาง
ครับ
ลำพูนลำปางแล้วก็เชียงใหม่ค่ะ
อุ๊ยทำไมมันกว้างจังเลยลำพูนก็อยู่ที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ลำปางอีกที่หนึ่งมันข้ามจังหวัดไปสามจังหวัดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ไปไปเก็บอะไรนะเก็บ
เก็บเส้นทางค่ะ
เก็บเส้นทางคือคือทำยังไงครับคำว่าเก็บเส้นทาง
คือแบบ มันจะเป็นเส้นทางที่กำหนดมาที่แบบต้องแบบให้แบบเราเก็บอะค่ะเพื่อที่จะไปสอบมัคคุเทศก์อะค่ะ
ครับ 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 ครับ
อันนี้ก็เป็นเส้นทางแรกค่ะพี่
เอ่อคือการเก็บคือต้องไปถึงที่แล้วต้องต้องไปทำอะไรครับการเก็บเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็ไปเรียนรู้สถานที่ต่างๆค่ะ
เอ่อไปเหมือนเหมือนเหมือนโจทย์ที่น้องบอกใช่ไหมครับว่าจะไปที่ไหนมันก็ต้องไปศึกษาว่าที่นั่นมีอะไรการเก็บเส้นทางก็คือไปตามจังหวัดทั้งสามจังหวัดคราวเนี้ย
ใช่ ค่ะ
สามจังหวัดนี้พี่มองว่าเอ๊ะทำไมมันกว้างจังแล้วเราไปลงจุดไหนบ้างครับเพราะว่าที่จังหวัดหนึ่งก็คงมีมีตั้งหลายที่อ่ะในในในการที่จะต้องไปลงคราวนี้มันมีโจทย์ไหมว่าต้องไปลงตรงจุดไหนหรือยังไง
ส่วนใหญ่ไปแต่วัดนะคะส่วนใหญ่เป็นวัด
วัด อ๋อเป็นวัด
วัดที่สำคัญของแต่ละจังหวัดแต่ลำปางกับลำลำพูนไปแค่แป๊บเดียวค่ะ
ครับ
เชียงใหม่จะไปนาน
อ๋อเพราะว่าเป็นแหล่งหลักนะครับเนาะเพราะเพราะเชียงใหม่ส่วนใหญ่กิจการการท่องเที่ยวเชียงใหม่ก็คือถือว่าทางภาคเหนือเขาก็เยอะเยอะที่สุดแล้วคราวนี้วัดได้ไปลงไปเยอะไหมครับของของทางเชียงใหม่ที่น้องได้ไปลง
ค่ะ ถ้ารวมทริปนั้น
ครับ
สามจังหวัดเลยก็ประมาณสิบที่น่าจะถึงอะค่ะ
สิบเออเนี่ยจะถามนิดหนึ่งสิบที่ใช้ใช้ใช้เวลานานไหมครับไปลงเนี่ย
ก็ สองคืนสามวันค่ะพี่
สองคืนสามวันเอ่อเวเวลาไปอย่างเงี้ยครับเอ่อลักษณะของเราไปกันเองหรือว่าอ่ามีอาจารย์นำไปหรือยังไงครับตอนที่ไปเก็บเขาเรียกว่าเก็บเส้นทางอย่างเงี้ยครับ
มีอาจารย์นำไปค่ะ
อืมอย่างนี้แสดงว่าในของน้องก็มีอ่ะสมมติว่าห้องหนึ่งมีมีสามสิบคนเวลาที่อาจารย์นำไปเนี่ยเขานำไปทั้งสามสิบคนไหมหรือว่าเขานำอ่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปอะครับ
คือจะมีสอง sec ค่ะพี่มีประมาณรวมๆกันประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบคน
ครับ ครับ
ก็จะมีอาจารย์หนึ่งคนแล้วก็มีไกด์อีกคนหนึ่งค่ะ
อืมไกด์นี่คือไกด์มืออาชีพ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือเขาตามประกบไปด้วยเลย
ค่ะเพื่อที่จะมาสอนพวกหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืมสอนพวกหนูลงไปสองวันสามคืนเนี่ยที่เราต้องตระเวนไปแสดงว่าโหใช้เวลาแต่ละที่เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะไม่มากใช่ไหมครับเพราะว่าดูแล้วน้องว่าสิบสิบกว่าวัดในในในสามจังหวัด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างจะเข้มข้นมากเลยนะครับ ดูดูแล้วเดินเดินทางค่อนข้างเยอะอะครับแต่นี่คือเป็นหนึ่งในการเรียนการสอนที่จะต้องลงไปใช่ไหมครับแล้วอย่างช่วงอ่าอย่างช่วงโควิดเนี่ยครับมันมีข้อจำกัดอะไรไหมครับสำหรับในรุ่นน้องเองเนี่ยนี่ก็เจอโควิดมาเกือบสองรอบละมีข้อจำกัดที่เจออะไรบ้างไหมการเรียน
อ่า ค่ะ ก็ แทบ ไม่ได้ออกทริปเลยค่ะไม่ได้ออกไปศึกษาดูงานเลยค่ะ
ครับ ครับ อืมมันนี่เป็นข้อจำกัดของเรา
ใช่ค่ะ
แสดงว่าปกติถ้าเราเรียนตามหลักสูตรปกติเราอาจจะได้ไปมากกว่านี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบอาจารย์ก็มีการวางแผนล่วงหน้าไปแล้วแต่พอโควิดมาก็ต้องยกเลิกค่ะ
ครับ ครับ อืมคือคือหลายๆอย่างที่เป็นกิจกรรมที่การเรียนการสอนที่อาจารย์ท่านวางเอาไว้เนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยพอมาเจอโควิดเนี่ยการการที่ออกไปอ่ะมันเป็นเรื่อง ต้องถูกยกเลิกไป
ค่ะ
อ๋อโอเคครับอันนี้อ่าพอถ้าถามนี่คือในรายวิชาที่เราไปลงพื้นที่จริงก็ประมาณสองครั้งนะครับตอนนี้ที่น้องอยู่ปีสองอ่าคราวนี้เนี่ยในรายวิชาพื้นฐานเนี่ยครับอ่าตอนนี้ถ้าน้องเรียนเนี่ยน้องรู้สึกว่าชอบวิชาพื้นฐานอะไรบ้างครับที่เราเรียนมาเนี่ย
ค่ะ ถ้าเป็นวิชาเจนก็
ครับ
อยู่ยังชอบคณิตศาสตร์นะคะ
นะคณิตศาสตร์เออวิชาเจนมีคณิตศาสตร์ด้วย
ใช่ค่ะ มีค่ะตอนปีหนึ่ง
แสดงว่าต้องแต่มีต้องต้องมีเคมีชีวฟิสิกส์ด้วยหรือเปล่าเกี่ยวไหมไม่มี
ไม่มีค่ะมีแค่คณิตค่ะ
ถ้ามีมีคณิตศาสตร์ด้วยเหรอครับ ของท่องเที่ยวได้เรียนคณิตศาสตร์เป็นวิชาเจนด้วยนะ
ใช่ค่ะเป็นคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ค่ะ
อ๋ออ๋อวิทยาศาสตร์ก็ได้เรียน
ใช่ค่ะเป็นวิชาเดียวกันเลยเขารวมกันเลยค่ะใช่ค่ะ
คณิตศาสตร์ก็ได้เรียน เขารวมกันเป็นเป็นชื่ออะไรครับเป็นเป็นชื่อรายวิชา วิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์หรือเขา เขาเรียกเป็นวิชาอะไรเอ่ย
อืม ก็ไม่แน่ใจค่ะ
ครับครับแต่แต่ได้เรียนสองอย่างนี้แหละครับคือทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งคณิตศาสตร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะถูกรวมไปในในในรายวิชานี้แต่ส่วนหนูเองหนูของของของน้องหลินนี่ก็ชอบในรายวิชานี้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งน้องบอกว่าชอบคณิตศาสตร์ตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมอยู่แล้ว
ค่ะ
แสดงว่าก็ทำได้ พี่ว่าทำได้ไม่ยากอ่ะเพราะรู้สึกว่ามีมีพื้นฐานทางนี้มาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ครับแล้วอย่าง การเรียนในการในเรื่องของการท่องเที่ยวครับบรรยากาศในสำนักเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
การเรียนการเข้ามาเนี่ยเราเจอรับน้องเราเจอบรรยากาศกิจกรรมอะไรบ้างหรือเปล่าครับเพราะว่าอยากถามเพราะว่าพอดีช่วงโควิดมันก็จะอาจจะเจอการทำอะไรที่ไม่ได้ทำหลายอย่างแต่คิดว่าหลายอย่างคงได้ทำอยู่
ก็อบอุ่นค่ะ
ครับ
ตอนหนูเข้ามาตอนปีหนึ่งมีการรับน้อง
ครับ ครับ
สนุกมากค่ะอาจารย์ก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ
ครับ ลักษณะสไตล์ของท่องเที่ยวในการรับน้องเนี่ยสไตล์การรับน้องจะเป็นลักษณะไหนครับแบบกิจกรรมแบบแบบประมาณไหนครับ
ก็มีแบบ พี่สันทนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ทำกิจกรรมเล่นเกมอะไรค่ะมีการเต้นให้น้องดูชวนน้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม ครับ อ๋อครับก็มีกิจกรรมสนุกสนานให้ให้น้องได้ร่วมสนุกสนานด้วยแล้วน้องหลินเนี่ยอ่าปกติแล้วเนี่ยอย่างอย่างเราขึ้นเป็นเป็นเป็นปีเอ่อพี่ปีสองนะครับตอนเนี้ย
ค่ะ
อ่ากิจกรรมสันทนาการที่เราได้ดูแลน้องเนี่ยอ่าได้ได้ได้ทำบ้างไหมครับเป็นสตาฟช่วยในการสันทนาการหรืออะไรเนี่ยได้ได้ทำบ้างไหมครับ
ทำค่ะหนูเป็นสโมค่ะ
สโมอ๋อเป็นน้องหลินเป็นสโมด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
สโมนี่เข้าตั้งแต่ปีหนึ่งเลยไหมครับหรือว่าน้องหลินเพิ่งมาทำตอนปีสองเนี่ยครับ
ตอน ช่วงจะจบปีหนึ่งแล้วค่ะที่พี่พี่เขารับอะค่ะ
ครับ ครับครับอ๋อคือเขาเขาประกาศรับว่าใครอยากมาทำงานสโมก็มาลงชื่อมามาช่วยกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างน้องเองเนี่ยพอเป็นสโมแล้วได้ได้ทำอะไรบ้างหรือเปล่าครับในช่วงนี้
ก็ แบบมีบายสีอะไรอย่างนี้ก็เข้าไปช่วยค่ะ
ครับอ๋อ อ๋อ ของน้องหลินไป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 ช่วยจุดไหนครับปกติแล้วตอนที่ทำสโมเนี่ย
ช่วงก่อน หนูหนูเป็นฝ่ายศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ
สมมติมีฝ่ายด้วยเหรอ
อาจารย์ มีค่ะ
ศิลปะวัฒนธรรมทำอะไรเอ่ย
ค่ะ ก็ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยค่ะเพราะแบบยังไม่ค่อยมีกิจกรรมมาก
ครับ อ่า อืม
ก็ช่วงตอนงานบายศรีอะไรเงี้ยค่ะดาวเดือนของคณะหนูก็เป็นสตาฟอยู่ข้างหลังอะไรค่ะช่วยแต่งตัวให้ดาวเดือนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีประกวดทำกระทง
ครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ศิลปวัฒนธรรมก็เกี่ยวกับการกระทงหนูก็ไปช่วยทำกระทงหรือยังไงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคือเป็นเป็นสโมก็คือ ถ้างานกิจการอะไรมาแต่ละอย่างบางทีเราก็จะไปช่วย
ใช่ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าอาจจะเป็นโควิดอะไรเนี่ยมันก็อาจทำให้การทำงานเนี่ยมันทำงานได้น้อยลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม คราวนี้เนี่ยครับอันนี้คือกิจกรรมที่ภาพภาพรวมที่ที่ที่ได้ทำไปนะครับอ่าอ่าต่อไปครับอ่าก็เกี่ยวกับเรื่องของความประทับใจในการเรียนราชภัฏเชียงรายที่อาจจะไม่ใช่ที่สำนักวิชาท่องเที่ยวอย่างเดียว ก็อยากจะให้น้องเล่าว่าประทับใจอะไรในจุดต่างๆของที่เรามาเรียนราชภัฏเชียงรายบ้างสภาพบรรยากาศสภาพแวดล้อมนะครับกิจกรรมเสริมหรือว่า ด้านต่างๆครับอยากเล่าอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ก็ประทับใจค่ะราชภัฏเชียงรายก็
ครับ ครับ
บรรยากาศดีค่ะแล้วก็มีกิจกรรมให้นักศึกษาร่วมมากมายค่ะ
ครับ ครับ อืมครับผมครับครับครับท้ายนี้ครับอยากจะถามเรื่องปัญหาการออนไลน์ละเพราะว่าเห็นน้องๆตอนนี้พี่ๆติดต่อไปเนี่ยเราจะเรียนอยู่เป็นเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับการเรียนออนไลน์เนี่ยสำหรับน้องๆที่อย่างน้องเนี่ยน้องหลินเนี่ยเรียนได้เกรดดีได้เกียรตินิยมเหรียญทองเนี่ยคำถามคือการเรียนออนไลน์ดีไหมครับ
หนูว่ามันก็
ยังไงเอ่ย
ห้าสิบห้าสิบค่ะสำหรับหนูค่ะ
ห้าสิบห้าสิบ อ่ายังไงครับไอ้คำว่าห้าสิบห้าสิบคือ
ก็ข้อดีก็แบบสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สุขสบายคือยังไงบ้าง
คือ
สมมติว่าเรียนออนไลน์เนี่ยเจออาจารย์ออนไลน์
เราแบบ ไม่ต้องเดินทางอะค่ะ
ครับอืม
ค่ะแล้วก็ได้กลับบ้านด้วยค่ะได้อยู่บ้านแต่ว่ามีปัญหาก็คือแบบสัญญาณไม่ค่อยดีบางคนก็อุปกรณ์แบบ
ครับ อ๋อ ครับ
ไม่ได้แบบพร้อมอะค่ะ
อืม ครับอย่างอย่างน้องเองอยู่ที่หอเนี่ยครับหอพร้อมไหมครับสสัญญาณอุปกรณ์อะไรต่าง
ถ้าอยู่ที่หอก็พร้อมค่ะแต่ถ้ากลับบ้านก็สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ
ๆครับ เอ่อตอนกลับบ้านน้องใช้เป็นสัญญาณมือถือหรือว่าสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านหรือยังไงครับ
เป็นสัญญาณมือถือค่ะ
มันก็ลำบากใช่ไหมครับเพราะบางทีมันอาจจะขาดขาดหายหายมันเรียนได้ไม่เต็มที่อ่าแล้วก็อันนี้คือข้อข้อจำกัดบางส่วนแล้วแล้วส่วนส่วนส่วนข้อดีคือไม่ต้องเดินทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม แล้วถ้าเกิดเรียนต่อไปยังยังอยากจะเรียนแบบนี้อีกไหมหรือว่าเป็นแบบผสมผสานจะดีกว่าในรายวิชาไหนอยากให้เรียนแบบออนไลน์ในรายวิชาไหนน้องอยากให้เรียนแบบมานั่งเรียน
เรียนแบบมานั่งเรียนในห้องดีกว่าค่ะเข้าใจกว่า
อือฮึ อืมแสดงว่าการทำความเข้าใจ มันยังไงมันก็ดีกว่าที่เราเรียนออนไลน์
ใช่ค่ะ
อืม ตอนนี้เห็นว่าวันวันที่หนึ่งใช่ไหมครับที่จะมีการเริ่มที่จะมาเรียนมามาเรียนในชั้นเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมของน้องก็จะเริ่มเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรียนทั้งหมดเลยไหมครับตามตามที่น้องได้ข้อมูลมาจะเรียนทั้งพื้นฐานไหมแล้วก็เรียนทั้งวิชาเอกไหมครับตอนวันที่หนึ่ง
เรียนทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดก็คือมาเรียนที่คณะเลยใช่ไหมครับอืมอย่างนั้นก็ก็น่าจะดีหน่อยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเด็กอ่าหรือว่านักนักศึกษาที่เรียนดีหลายคนนะก็ก็ก็มาคุยพี่มวลชนว่ารู้สึกว่าการเรียนมันไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่สำหรับการเรียนออนไลน์แล้วมันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างยิ่งถ้าเราอยู่บ้านน่ะแต่ส่วนมากก็จะได้ข้อมูลมาว่าถ้าอยู่หอเนี่ยความพร้อมอาจจะมีมากกว่า
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าดูแล้วสัญญาณต่างๆหรือความพร้อมจะดีกว่าแต่ก็รู้สึกว่าอยากนอนอ่ะเพราะมันเหมือนเป็นหอครับ
อืม ใช่ค่ะ
อ่า
มันแบบทำให้เราแบบไม่ค่อยกระตือรือร้นค่ะ
เป็นเป็นเป็นอย่างนั้นไหมพอเราอยู่ในในในหอรู้สึกว่าจะจะตื่นหรือขี้เกียจตื่นจะจะมาเรียนขี้เกียจเรียนเพราะว่าบรรยากาศที่เรานั่งอยู่ตอนนี้มันก็คือห้องนอน
เป็นค่ะ ใช่ค่ะหนูก็เป็นค่ะ
เออ เป็นใช่ไหม
เป็นค่ะ
โอ้แสดงว่ามีความรู้สึกเดียวกันนะครับกับเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นอย่างนี้อ่ะครับผมก็เดี๋ยวอ่าเรื่องเรื่องสุดท้ายครับมีเรื่องอะไรที่อยากให้ฝากไว้กับน้องๆหรือชวนชวนน้องๆมาเรียนในด้านสายท่องเที่ยวนะครับอ่ะเชิญครับคุยกับกล้องทางนี้เลย
ค่ะอืม ค่ะก็สำหรับน้องๆนะคะที่สนใจจะมาเรียนการท่องเที่ยวที่สำนักวิชาการท่องเที่ยวนะคะ พี่ก็อยากให้น้องๆมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เพราะสำนักวิชาการท่องเที่ยวอาจารย์ทุกคนและพี่ๆทุกคนน่ารักมากค่ะ
ครับผมก็แสดงว่าน้องหลินก็เชิญชวนมาครับว่าบรรยากาศดีนะครับ
ค่ะ
อาจารย์และพี่ๆก็น่ารักนะครับมาเรียนแล้วก็ได้ความรู้กลับไปแล้วก็มีแนวทางในการประกอบอาชีพนะครับครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องจารุณีสางเปียวมากครับที่มาให้ข้อมูลแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้นะครับขอบคุณครับผม
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ครับก็คงได้ทราบข้อมูลกันไปละและการแบ่งปันประสบการณ์จากทางน้องหลินเองนะครับเรื่องการมาเรียนในสำนักวิชาการท่องเที่ยวนะครับในในสาขาการจัดการการท่องเที่ยวนะครับหวังว่าข้อมูลที่ถ่ายทอดไปก็คงเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมกับน้องๆที่สนใจศึกษาต่อนะครับครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับก็ขอลากันไปก่อนในเทปนี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับผม